สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมีเรื่องเล่า เกี่ยวกับการฝึกจิตและการ ดูสภาวะภายในของตนเองนะคะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ได้ผ่าน ประตูพอร์ทัล สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าหนักมาก นะคะ ในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเดือนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่ปรับพลังงานของโลกด้วย แล้วก็เป็นเดือนที่เรียกได้ว่าบิวเนี่ยโดนปรับพลังงานเยอะมากๆ เพราะว่ามันมีทั้งจุดที่บิวเนี่ยยังไม่ได้ เปลี่ยนพลังงานเลย แล้วก็มันยังมี อีกหลายด้านมุมนะคะ ที่เราเนี่ย ต้องเข้าไปกับเข้าไปค้นภายในว่าเราเนี่ยมีปมมีบาดแผลหรือว่ามีอารมณ์ตรงไหนที่โดนกดทับอยู่นะคะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโดนรื้อถอนระบบเก่าๆในภายในตัวเองเยอะ มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธซึ่งตัวเนี้ยโดนจัดหนักจัดเต็มมากจากครูรุนะคะ เรียกได้ว่าทั้ง Higher Self ทั้งครูรุเนี่ยท่านก็พยายามช่วยเราให้ได้มากที่สุดนะคะ ในการที่แบบว่า ให้เราเปลี่ยนพลังงานปรับพลังงาน ซึ่งเดือนนี้นะคะ รู้ได้เลยว่าเป็นเดือนที่เขาจะเริ่มในเรื่องของการคัดแยกพลังงานโลก เขาจะเริ่ม ในการเปลี่ยนถ่ายพลังงานแล้วนะคะ ก็สำหรับผู้ที่เข้ามาใน stage นี้เนี่ย เรียกได้ว่าขัดเกลาตนเองในระดับหนึ่ง แต่ก็โดนในเรื่องของอารมณ์เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นหงุดหงิดโกรธซึม แบบอยากกลับดวงดาวนู่นนี่นั่น คือเรียกได้ว่าโดนเยอะมากนะคะทุกคนในเรื่องของการ กลับสู่ จิตวิญญาณเนี่ยบิวโดนหนักมาก ไม่ว่าจะเป็นโหยหา ที่พึ่งทางจิตใจ เรียกได้ว่าครบรสเลยทีเดียว แต่เรื่องที่หนักที่สุดนะคะ ที่ต้องแก้ในเวลานี้ก็คือในเรื่องของความโมโห ความฉุนเฉียว ความหงุดหงิดนะคะ โผล่ขึ้นมาแบบว่าควบคุม คือแบบตอนแรกค่ะ เราอะคิดว่าเราเป็นคนที่ใจเย็นมาตลอด แต่ว่าไม่เลย มันเหมือนมันมีตัวตนที่ซ้อนเราอีกตัวตนหนึ่ง ซึ่งมันเป็นอารมณ์ของความหงุดหงิด ความโกรธง่าย ความแบบการที่แบบไม่มีความอดทนเลยอะ เราเฮ้ย เราเป็นคนแบบนี้เหรอวะ จนเราได้มา ขัดเกลาจิตใจของเราเองนะคะ โดยการนั่งสมาธิ ถี่มาก ซึ่งเดือนเนี้ยเป็นเดือนที่บิวนะคะ ทำสมาธิเข้าสมาธิถี่มาก เป็นการที่กาวดิ้ง ก็ถี่มากเหมือนกันนะคะ โดยบิวเนี่ยนะคะ จะนั่งสมาธิกับแม่ไก่อานะคะ นั่งสมาธิในธรรมชาติ บนพื้นหญ้าใต้ต้นไม้ แล้วก็ขอให้แม่ไกอานะคะ ช่วยให้เราเนี่ยปรับเปลี่ยนพลังงาน อะไรที่เราไม่ได้อยากจะยึดถือไว้แล้ว เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ให้เราปล่อยแบบสุดๆเลย เรียกได้ว่าหรือตัวตนเก่าของเราเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่พร้อมแล้วก็ไปกันต่อได้เลยนะคะ เพราะว่าณจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เรานะคะ จะต้องเปลี่ยนจากภายในสู่ภายนอก ยิ่งตัวอารมณ์โกรธเนี่ยเป็นอารมณ์ที่บิวรู้สึกแบบ รับมือยากมากสำหรับเราอะเพราะเรารู้สึกว่า เออไอตัวเศร้าอะ มันก็ยากเหมือนกันนะ ไอเศร้ากับโกรธ แล้วก็ ไอตัวที่มันแบบไม่มีความอดทนอะความอดทนไม่มี เราก็เพิ่งรู้ตัวเองว่าเออเราเป็นคนที่ความอดทนน้อยมากอะ แล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนใจร้อนมากอะแต่ว่าแต่เราอะคิดว่าเราอะเป็นคนใจเย็นมาตลอด แล้วเราก็มาคิดว่าเฮ้ยมันใช่ตัวตนของเรา หรออะไรเงี้ย มันก็เหมือนกับ มันเป็นตัวตนที่เป็นรากลึกในอดีตชาติด้วย มันเหมือนเป็นสิ่งที่เรา คือเหมือนจิตวิญญาณของเราอะค่ะ มันเล่นมาหลายชาติละ แล้วทีเนี้ยเหมือนเราอะ เก็บ ตัวอารมณ์นั้นไว้ เก็บตัว memory หรือความจำหรืออะไรสักอย่างเอาไว้อะค่ะ มันก็เลยมาฝัง เป็นนิสัยเป็น อะไรอย่างเงี้ย เป็นรากลึกเลย บิวก็เลยต้องแก้ทีละจุดทีละตัว ทีละเปาะ เรียกได้ว่าต้องมานั่งคลี่คลายตัวเองเลยนะคะ ดูอารมณ์ตัวเอง แล้วก็ในเรื่องของปล่อยวางน่ะ บิวโดนเรียกว่าโดนกระเทาะแบบสุดๆไปเลยนะคะ เพราะว่าทางครูรุครูบาอาจารย์เอง ท่านก็ให้ในเรื่องของการปล่อยวาง การไม่ยึดติดกับอะไรเลย Higher Self บิวก็ให้โดนเรื่องของการปล่อยวางหนักมากๆ เพราะว่ามันยังมีบางตัวที่เรายังยึด ไม่ว่าจะเป็นยึดในเรื่องของเงิน ไม่ว่าจะเป็นยึดในเรื่องของ อำนาจหรืออะไรเงี้ย คือต้องถูกสละออกทั้งหมด ในเรื่องของ ความโลภความโกรธความหลงความโกรธเนี่ย โดนหนักมาก เรียกได้ว่ากระเทาะขั้นสุดเลย ตอนเนี้ยบิวอะพยายามคิดว่าเออแล้วเราอะจะเคลียร์สภาวะอารมณ์เหล่านี้ได้ยังไง มีทางเดียวก็คือเราต้องกลับเข้ามานั่งสมาธิ เมื่อก่อนนะคะบิวจะนั่งสมาธิโดยที่บิวอะจะชอบ ฟังเป็นคลื่นเสียงเนาะ แล้วก็ฟัง เป็นแบบว่าเสียงธรรมชาติ เสียงน้ำตก เสียงลำธารอะไรเงี้ยค่ะ ก็ช่วยได้ แต่บิวอะไม่เคยลองแบบว่านั่งสมาธิโดยที่ไม่ฟังอะไรเลย แล้วเมื่อไม่นานมาเนี่ยบิวเพิ่งได้ลองนั่งสมาธิแบบที่เราอะค่ะ ไม่ได้ฟังอะไรเลย มันเป็นเสียงแบบเสียงสภาวะตอนนั้นเลยอะมันวุ่นวายแบบโอ้โห มันแบบกลายเป็นว่าอ๋อ ตอนที่เราใส่หูฟังแล้วเราฟังอะไรบางอย่างอะเออ มันก็ทำให้เราสงบได้นะ แต่พอจุดที่เราถอดทุกอย่างออกหมดแล้วถอดหูฟังถอดอะไรเงี้ยแล้วมาอยู่กับตัวเองจริงๆอะแล้วเราไม่ได้ฟังคลื่นเสียงไม่ได้ฟังอะไรเลยอะมันรู้สึกว่า เออว่ะมันเป็นอีกรูปแบบนึงเลยอะมันเป็นอีกแบบอีกมูดนึงเลยอะ กลายเป็นว่าเราอะรู้จักตัวเองมุมนี้อะอยู่ๆนิสัยนี้มันก็โผล่มาแบบนิสัยที่มันแย่ๆโผล่มาเต็มเลยอะบิวก็ แสดงว่ามันต้องมี บางจุดที่เราอะไปกดมันเอาไว้ แบบเหมือนเราไม่ได้ฟังเสียงภายในของเรา แท้จริงแบบจริงๆอะค่ะ พอเราได้ลองมาอยู่กับความเงียบกับตัวเองจริงๆอะ ความทรมานช่วงแรกเกิดเลย ทำไมเรานั่งสมาธิไม่ได้นานเหมือนตอนที่เราใส่หูฟังวะ เราทำไมเรานั่งไม่ได้นานเหมือนตอนที่เราฟังคลื่นเสียงหรือเราฟังเสียงธรรมชาติเนี่ยเราจะนั่งได้นานมาก แต่พอเราถอด หูฟังไม่ใส่ไม่ฟังอะไรเลย แล้วมาอยู่กับอารมณ์เพียวๆ มาอยู่กับตัวเองจริงๆอ่ะ โอ้โห มันเป็นความทรมานที่แบบ ผุดออกมาเต็มไปหมดเลยอ่ะ แล้ว พอเราได้นั่งได้สักพักอ่ะ เราเพิ่งอ๋อ เราเป็นนิสัยแบบนี้เหรอวะ บิวก็พยายามปล่อย บิวอะถามกับคุณรู้ถามกับ Higher Self บ่อยมากเลยว่าเราจะปล่อยวางทั้งหมดได้ยังไง เพราะว่าบิวอะก็ไม่ได้อยากจะถือไม่ได้อยากจะแบกสภาวะเก่าๆ อะไรที่มันฉุดรั้งไว้แล้ว บิวก็เลยถามแบบถามบ่อยมากในเรื่องของการปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวาง จนบิวอะได้มาค้นคำตอบว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง เมื่อไหร่ก็ตามนะคะเพื่อนๆที่จิตวิญญาณของเราเนี่ยมันถือของมาหนักมากๆอะ ไม่ว่าจะถือภาระภายในจิตภายในใจภาระภายนอกภายใน อะไรก็ตาม ที่มันสภาวะ แวดล้อมที่มันกดทับเรามากๆค่ะ แล้วเราหนักมากๆเลย แล้วจุดหนึ่งที่เราถือแล้วเราไม่ยอมวางไม่ยอมปล่อยอ่ะ มันจะเกิดสภาวะที่เรียกได้ว่าปล่อยเอง เพราะว่ามันหนักมากแล้วค่ะ มันเหมือนกดจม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 จนมันไม่รู้ว่ามันจะถือความหนักเนี่ย ไว้ทำไมแล้ว เท่านั้นแหละค่ะ จิตวิญญาณมันเหมือนคลายเลยอะพอได้เข้าไปนั่งสมาธิแล้วเข้าไปดูจิตอะทุกคน มันคลายณตรงนั้นเลยว่าแบบอ๋อ สิ่งที่เรายึดที่เราแบบที่เรายึดที่เราถือไว้ตลอดอะอ๋อ แล้วเราแบกมันทำไม เราแบกสิ่งพวกนี้อยู่ตั้งนานอะทำไมเราไม่ปล่อย ถามว่าเราจะปล่อยได้ไงใช่ไหม โดยการที่เราค่ะ เข้าไปรู้ตัวอารมณ์นั้น เข้าไปรับรู้สภาวะนั้น สมมติว่าตอนนี้เรารู้สึกโกรธมากเลย แม่เราหงุดหงิดจังวะ ให้ทุกคนนะคะ ไม่ต้องปฏิเสธความหงุดหงิด ไม่ต้องไปกดทับอารมณ์ความหงุดหงิด ให้เรา เข้ามันเลย โอเค ถ้าอยากโกรธใช่ไหม โกรธเลย อยากหงุดหงิดใช่ไหม อยากร้องไห้ อยากตะโกน คือทำเลย ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ปฏิเสธอารมณ์นั้นด้วย ไม่เข้าไปปฏิเสธว่าแบบ อารมณ์ใครไม่รู้นี่มันไม่ใช่ของฉัน ไม่ใช่ เราเข้าไปยอมรับมันเลย โอเค ตอนนี้โกรธอยู่นะ โกรธมากเลย โกรธจนแบบไม่รู้จะยังไงแล้ว รู้สึกไม่ดีมากๆ ก็เข้าไปรับรู้เลยว่าโอเค ตอนนี้รู้สึกแบบนี้อยู่นะ คือเหมือนเข้าไปดูอารมณ์ตัวเอง เข้าไปรับรู้ว่าโอเค ยอมรับแล้วว่าเราอะเป็นแบบนี้นะ ยอมรับว่าเราก็มีมุมที่แบบเซนซิทีฟนะ มีมุมที่แบบมีโลภ มีโกรธ มีหลง มีเหมือนคนทั่วๆไปเลย แล้วก็เข้าไปยอมรับว่า เรามาที่เนี่ยเพื่อมาเรียนรู้ เพื่อมามีประสบการณ์ แล้วเพื่อยอมรับทุกตัวตนทุกด้านของเรา เท่านั้นแหละเพื่อนๆ มันจะเกิดการเริ่มคลี่คลาย มันจะเริ่มปล่อยวาง แต่ที่บิวพูดอ่ะมันเหมือนง่าย แต่พอเราทำจริงๆอ่ะ มันต้องใช้ความกล้าหาญภายในจิตใจเยอะมากๆ เพราะกว่าที่เราจะก้าวออกจากความกลัว กว่าที่เราจะก้าวออกจากอารมณ์ที่มันฉุดรั้ง อย่างเช่นอารมณ์โกรธง่าย อารมณ์ที่มันไม่มีความอดทน อารมณ์ที่มันขี้เกียจหรืออะไรก็ตามนะเพื่อนๆ มันต้องใช้ความอดทน มันต้องใช้ความพยายาม มันต้องใช้สติปัญญา มันต้องใช้สมาธิ คือแบบ มันต้องใช้ความสมดุล ไม่ว่าจะเป็นจากภายนอกจากภายในเยอะมากๆเลย ซึ่งเนี่ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่บิวได้เรียนรู้จากการที่ได้ขัดเกลาได้ฝึกตนไปเรื่อยๆ จนบิวรู้สึกว่าเออเราอะไม่ได้อยากจะไปเป็นคนเดิมอีกแล้ว เราไม่ได้อยากจะมีนิสัยเดิมอีกแล้ว แล้วเท่านั้นแหละเพื่อนๆ พอเรารู้สึกว่าเออเราไม่ได้อยากจะแบกสิ่งพวกเนี้ยไปด้วยแล้วอะ มันก็เกิดการขายแล้วเรารู้สึกว่าเออเราจะแบกสิ่งเหล่านี้ไปทำไมวะ มันไม่ได้มีความให้เราสบายกายสบายใจเลย แบกไปก็หนักเปล่าๆ ทุกข์ใจเปล่าๆ นั่นน่ะเพื่อนๆ ถึงจุดที่เราต้องวางอ่ะ มันก็เราก็ต้องวางมันจริงๆ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆถือแบกไปอ่ะ เพื่อนๆก็แบกให้มันเป็นภาระของเพื่อนๆอยู่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ เราจะต้องจบมันด้วยตัวเราเองโดยการที่เราเข้าไปรับรู้ดูอารมณ์แล้วปล่อยมันไปเลยเพื่อนๆ หลายคนบอกโอ๊ยมันมันยากเหมือนกันนะกว่าที่เราจะแบบปล่อยวางได้อะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย เหมือนเพื่อนๆจะต้องมานั่งดูความเจ็บปวดของตัวเองอะมานั่งดูความโมโหหงุดหงิดที่งุ่มง่ามที่แบบ ที่เพื่อนๆไม่เคยรู้สึกจะชอบอารมณ์เหล่านี้เลยอะ แต่แล้วไงอะเพื่อนๆมันก็คือเราอะเราก็ต้องเข้าไปยอมรับมันอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลง สุดท้ายเราก็จะโดน Higher Self หรือครูรู้เนี่ย ท่านบีบบีบบีบให้เราเข้าในสภาวะที่เราจะต้องไปถึงจุดที่แบบดีที่สุดให้ได้อะ ยังไงเราต้องขัดเกลาตัวเองมาถึงจุดที่แบบ เบาสบายให้ได้นะคะ แล้วก็ อีกเรื่องนึงนะคะ เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยบิวก็ได้ลอง กลับเข้าไปดูอดีตชาติของตัวเองนะคะ คืออยากจะบอกว่า เข้าไปดูไม่หมดนะเพื่อนๆ เข้าไปดูแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นน่ะที่มันยังจะต้องจำเป็นต่อการคลี่คลายปมตามจักระอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งบิวก็ยังคลี่คลายปมตัวเองตามจักระยังไม่หมดอ่ะ คือมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โห ระยะเวลาการตื่นรู้เนี่ย มันก็ยาวนานนะเพื่อนๆ มันเหมือนกับว่าเรารู้เรื่องนี้ โอเค เราก็ต้องมาแก้ หลาย stage มากเพื่อนๆ แต่ว่าเอาเป็นว่าที่สำคัญที่สุดนะตอนนี้คือสภาวะภายในเลยเพื่อนๆ ความรู้สึกความนึกคิดเนี่ย อย่างเช่นความคิดเนี่ยตัวดีเลย แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะ ค่อยเล่าค่อยพูดเป็นทีละเรื่องนะคะ วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อในเรื่องของการ จิตวิญญาณที่ถูกขัดเกลา นะคะ เป็น stage นี้ไปก่อน เพราะว่ามันยังมีหลาย stage มากๆเลย เดี๋ยวบิวก็ต้องขอกลับไปฝึกฝนก่อนนะเพื่อนๆ กลับไปฝึกฝน กลับไปลอง กลับได้ไปเรียนรู้ก่อน แล้วเดี๋ยวบิวเนี่ยจะมาแบ่งปันเพื่อนๆแน่นอนเนาะ นั่งสมาธิการฝึกขัดเกลาจิตวิญญาณของตนเองนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ว่ากว่าที่เราจะตื่นรู้เนี่ย เราก็ต้องไปในหลาย stage ของตัวเอง ซึ่งแต่ละดวงจิตดวงวิญญาณเนี่ย ก็มาเลือกบทละครหรือว่ามาเลือกเล่นมาเลือกที่จะผ่านเรื่องราวเนี่ย แต่ละบทก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังบิวเนี่ยเป็นเรื่องเล่าสนุกสนุกก็ได้นะเพื่อนๆ อย่าไปจริงจังว่าเออ มันต้องเหมือนกันหมด ทุกดวงจิตอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ คืออยากให้ทุกคนอะฟังแล้วไปปรับใช้นะคะ ไม่ต้องมายึดติดว่าโอเค ฟังแล้วยังไงต่อ ฟังเล่นๆก็ได้ ฟังเป็นเรื่องเล่าสนุกๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้นะคะ บิวก็เริ่มสัมผัสพลังงานได้มากขึ้นแล้ว เริ่มมีภาพขึ้นมา อยู่ๆก็ขึ้นมาเนี่ย ปิ๊งแวบหรืออะไรเงี้ย มันก็เริ่มแม่นนะคะ แต่ก็ยัง ยังมีเสียงในหัวที่มันคอยกล่อมอยู่ ซึ่งตอนเนี้ยเหมือนเป็น stage ที่บิวเนี่ยจะต้อง เชื่อความรู้สึกของตัวเอง เชื่อเสียงภายในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ เริ่มมีการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนต่างมิติ แต่ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะ ยังไม่มีความชัดเจนเหมือนกับเสาสัญญาณของเราเนี่ย มันยังไม่เข้มแข็งพอค่ะ บิวก็ต้องในช่วงนี้ก็ต้องแบบ ฝึกในเรื่องของทั้งกายทั้งจิต ทั้งทางโลกก็ต้องทำนะคะ ภายในก็ต้องมาเคลียร์ ก็ถือได้ว่าเป็นฤดูกาลที่หนักหน่วงพอสมควร แต่ว่าบิวก็เชื่อว่าทุกคนนะคะจะผ่านมันไปได้ บิวก็เชื่อว่านะคะ ไม่ได้มีแค่บิวคนเดียวนะคะ ที่อยู่ในสภาวะนี้ ก็ยังมีเพื่อนๆอีกหลายคนนะคะ ที่ผ่าน stage นี้หรือยังอยู่ stage นี้ หรือว่ากำลังจะมา stage นี้นะคะ คุณอาจจะเจอคลิปนี้ โดยบังเอิญหรือเจอเพราะอะไรก็ตามนะคะ แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่เข้าเส้นทางการตื่นรู้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่ฟังจนจบ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ